บางคนก็บอกว่า2ป.โดนไม้แข็งเข้าแล้วค่ะจึงไม่ตอบโต้กลับแต่บางคนก็ชี้ว่าเหยื่อติดเบ็ดแล้ว2ป.จึงงดพูดถึงอีกสรุปว่าดีลจัดตั้งรัฐบาลมีทั้งความจริงและเกมการเมืองแฝงอยู่เป็นในค่ะโดยเฉพาะในที่จะจับอาการฝ่ายตรงข้ามจากปฏิกิริยาทางการเมืองนี่แหละค่ะข้อสังเกตของ2ป.ทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในนามรวมไทยสร้างชาติและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐถึงไม่พูดไม่ตอบโต้ไม่ชี้แจงใดๆเกี่ยวกับเรื่องดีลจัดตั้งรัฐบาลค่ะ งดตอบโต้ไปทันทีหลังนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีในต่างประเทศทวิตข้อความตอบกลับด้วยถ้อยคำแรงๆแต่สาระนั้นชัดเจนค่ะถ้าเพื่อไทยชนะเลือกตั้งจะไม่ยอมให้ใครมานั่งนายกแทนคนของพรรคแล้วเหมือนจะตระเตรียมกันมาเป็นอย่างดีถามยังไงลุงป้อมก็ไม่ตอบเช่นเดียวกับลุงตู่ค่ะถามยังไงก็ไม่ตอบส่ายหัวด้วยงดต่อความยาวสาวความยืดแต่แกนนำของรวมไทยสร้างชาติและแกนนำของพรรคพลังประชารัฐต่างก็ออกมาแจกแจงเหตุผลว่าให้ก้าวข้ามความขัดแย้งไปวัดผลกันในสนามเลือกตั้งเลยค่ะ
ทางหัวหน้าพรรค มันมีจุดจบอีกทางหนึ่งคือปลายทางนั้นก็คือคำตอบสุดท้ายซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าก็คือ ท่านทักษิณและท่านทักษิณก็ได้ตอบกลับมาแล้วซึ่งผมเองก็รับปากผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ทั้งสองฝ่ายแล้วกันว่าผมคงจะ ไม่พูดประเด็นเหล่านี้เพิ่มเติมก็ขอให้ดูตัวเลขหลังจากวันที่ 14 พฤษภาคม ซึ่งเหลืออีก 40 วันเท่านั้นเอง ตัวเลขตรงนี้จะเป็นตัวชัดเจนว่า เมืองไทยเนี่ยเราจะเดินกันอย่างไรตั้งรัฐบาลกันอย่างไร
แต่สำหรับพรรคพลังประชารัฐเราไม่ขัดแย้งกับใครนะแล้วก็พลเอกประวิตรท่านก็เป็นคนที่ มีความเป็นปณีประนอมสูงนะท่านก็มีเหตุมีผลก็คุยกันดีๆแล้วกันนะอย่าเอาเรื่องการเมืองเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างเงี้ย ฉันจะไม่ร่วมกับเธอเธอจะไม่ร่วมกับฉันฉันไม่ชอบหน้าเธออะไรเงี้ยมันไม่ใช่บรรยากาศตอนนี้ เราตอนนี้เราคิดว่าเราเลือกตั้งเราก็นำเสนอนโยบายเสนอตัวผู้สมัครที่ประชาชนชอบประชาชนยอมรับเอาคนเก่งๆเข้ามาทำงานร่วมกันถ้าทุกคนตั้งใจทำความดีนะได้คนดีๆมาทำงาน ประเทศชาติมันก็เดินหน้าไปได้อะนะครับแต่ถ้ามัวแต่แบ่งฝ่ายกันไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนั้นมัวแต่ทะเลาะกัน แล้วประชาชนจะอยู่ยังไงอะใช่ไหมหมดเวลาแล้วครับทะเลาะกันเนี่ย
มีข้อสังเกตค่ะว่าบางคนที่ชี้ว่าพลังประชารัฐตกเบ็ดไปแล้วเหยื่อก็กินซึ่งหมายความว่าการเปิดเผยเรื่องดีลข้ามขั้วเป็นหนึ่งในเกมที่ลุงป้อมเปิดออกมาเพื่อจับอาการฝ่ายตรงข้ามซึ่งในเชิงทางการเมืองเพื่อไทยก็แก้เกมนี้ด้วยการชี้ว่ามีคนพยายามฉุดรั้งคะแนนนิยมของพรรคด้วยการปล่อยข่าวจับมือจัดตั้งรัฐบาลและที่บางคนบอกว่า2ป.
งดพูดงดตอบโต้ก็เพราะเจอไม้แข็งเข้าแล้วก็เป็นไปได้ค่ะที่จะแก้เกี้ยวด้วยการเงียบสยบทุกความเคลื่อนไหวไว้ด้วยจะดีลไหนก็ต้องวัดกันที่ผลการเลือกตั้งซึ่ง2 ป.อาจไม่จำเป็นต้องเปิดดีลกับใครเพราะประชาชนตอบรับคะแนนนิยมก็ดีขึ้นทุกวันค่ะ
วันนี้เนี่ยทาง รวมไทยสร้างชาติก็เดินหน้า ในการลงพื้นที่และก็ผู้สมัครเองก็เรามีความพร้อม นะครับแล้วก็จากการที่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ที่ผมได้ลงพื้นที่ไปเนี่ยก็มีความพร้อมมากทั้งตัวผู้สมัครและก็นโยบายพรรคนะครับที่สำคัญเนี่ยพี่น้องประชาชนตอบรับพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็หลังจากที่ประกาศเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยกระแสของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ เพิ่มต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ในบางพื้นที่เองอาจจะ อยู่ใน 2-3 นะครับซึ่งไม่ใช่อันดับหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าในโดยเกณฑ์โดยรวมเนี่ย เป็นไปในทิศทางตามยุทธศาสตร์ที่พรรคได้วางไว้นะครับ
แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติทิ้งท้ายไว้ด้วยค่ะว่าแลนด์สไลด์นั้นไม่มีจริงค่ะแต่จะมีหรือไม่มีก็คงต้องรอพิสูจน์ความจริงในวันเดียวกันนั่นแหละค่ะ 14 พฤษภาคม ว่าแต่ตามรายงานข่าวว่ากันว่าแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยคนที่ 3 จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะขับเคลื่อนแลนด์สไลด์ให้เป็นจริงมากขึ้นตอนนี้ตามที่คาดการณ์กันก็เห็นอยู่ค่ะว่ามีแพทองธารชินวัตรกับเศรษฐาทวีสินแล้วจะเป็นใครล่ะอีกหนึ่งคนค่ะ ตามรายงานข่าวอ้างอิงค่ะว่าเพื่อไทยจะเปิดแคนดิเดตนายกอีกคนหนึ่งในวันสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์แล้วตามด้วยกระแสที่ชี้ว่าเปิดชื่อออกมาเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปเรียกว่าเซอร์ไพรส์กันไปเลยทีเดียวแต่ตรวจสอบข่าวยังไงก็ไม่มีคำใบ้ไม่มีสัญญาณชัดว่าคนที่3จะเป็นใครแล้วใครล่ะที่จะเพียบพร้อมเพื่อประกบกับแพทองธารชินวัตรแล้วก็เศรษฐาทวีสิน แต่ในช่วง 2 วันที่ผ่านมานี้มีชื่ออยู่ 2 ชื่อในกระแสค่ะหนึ่งก็คือนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชและอีกคนหนึ่งก็คือนายชัยเกษมนิติสิริอดีตแคนดิเดตนายกในบัญชีของพรรคตั้งแต่ปี 2562 ค่ะ ตามรายงานว่ากันว่าก็เป็นไปได้ค่ะว่าคนที่จะเป็นเซอร์ไพรส์ของเพื่อไทยอาจ say no ไม่ลงการเมืองแล้วดังนั้นบทสรุปของเพื่อไทยแคนดิเดตของ คนที่ 3 ของพรรคก็คือนายเศรษฐาทวีสินแล้วตามด้วยอีก 2 ชื่อที่อยู่ในกระแสนั่นก็คือนายแพทย์พรหมินทร์และนายชัยเกษมส่วนนางสาวแพทองธารจะเป็น1 ใน 3 หรือไม่ยังไม่ชัดค่ะในการตัดสินใจของคนในครอบครัว แต่ตามรายงานข่าวบอกนะคะว่าแพทองธารชินวัตรนั้นพร้อมจะตัดสินใจทำงานการเมืองอย่างเต็มตัวแต่ทั้งหมดนั้นยังคงต้องขึ้นอยู่กับนายทักษิณชินวัตรในฐานะบิดานะคะไม่ใช่อดีตหัวหน้าพรรคไทยรักไทยหรือว่าอดีตนายกรัฐมนตรีที่จะต้องประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ